พี่หนอมคะเดี๋ยวช่วงแรกนี้เราไปดูบรรยากาศในแต่ละภูมิภาคกันนะคะผู้สื่อข่าวของเราพร้อมแล้วค่ะจังหวัดแรกนะคะจะไปที่เชียงใหม่ค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะจะรายงานบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะมาจากสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณธีรพงษ์โลหะวัชระผู้สื่อข่าว
ครับ
เอ็ม บี ที เชียงใหม่พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับคุณถนอมคุณวิรัตครับสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งสภาอบต.และก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดเชียงใหม่ในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนทยอยเดินทางมาลงคะแนนอย่างต่อเนื่องนะฮะขณะที่ทางกกต.ครับระบุว่ายังไม่พบลักษณะที่เข้าข่ายการทุจริตในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ที่หน่วยเลือกตั้งโรงอาหารสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหน่วยลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างเผือกอบต.เพียงแห่งเดียวในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับมีบรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมหน่วยเลือกตั้งจัดจุดตรวจรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนแล้วก็จุดตรวจวัดอุณหภูมิป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับโดยเริ่มเปิดให้ประชาชนลงคะแนนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับซึ่งประชาชนก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยผู้มาใช้สิทธิ์คนแรกของหน่วยเลือกตั้งนี้ก็คือร้อยเอกทัดเทียมแหงมทองครับอายุถึง แปดสิบสาม ปีนะครับเดินทางมารอลงคะแนนตั้งแต่ก่อนเปิดหีบซึ่งก็ระบุว่ามาลงคะแนนเพื่อเลือกคนที่ดีเข้ามาทำงานครับไปฟังเสียงกันครับ
ก็ไม่ไม่ต้องรีบอะไรมากครับเพียงแต่ว่าเอาตามเวลาก็แล้วกันแล้วว่าเราจะทำก่อนหรือทำตรงกลางหรือทำตอนขั้นสุดท้ายก็แล้วแต่ละคนว่า จะมีช่วงไหนที่ตัวเอง ที่จะว่าจะควรจะมาในเวลาไหนตามเวลาที่ทางรายการกำหนด
ทางด้านนายปกรณ์มหันนบนะครับกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.พร้อมด้วยนายรัฐพลนราดิศรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะก็มีการลงพื้นที่มาสำรวจความเรียบร้อยในการเลือกตั้งที่หน่วยลงคะแนนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกด้วยครับโดยระบุว่าจากการตรวจสอบนะฮะพบว่าหน่วยเลือกตั้งดำเนินการได้ดีนะครับแล้วก็ยังไม่พบการร้องเรียนการทุจริตเลือกตั้งในช่วงคืนก่อนการเลือกตั้งด้วยครับ
ไม่ยังไม่ปรากฏฮะยังไม่ปรากฏพฤติการดังกล่าวเลยครับ ขณะนี้ได้รับแจ้งทั่วประเทศว่า มีเรื่องร้องเรียนประมาณสองร้อยหกสิบสองเรื่องฮะประมาณสองร้อยเศษฮะ
ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้กังวลนะครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่เองก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์โควิดเองที่จะเป็นเป็นมีส่วนทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์น้อยลงนะครับ
ฮะอันนี้อันนี้ทางจังหวัดได้ดูแลเป็นอย่างดีฮะนะครับ และก็คงจะไม่มีปัญหาฮะเพราะเราเตรียมอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ฮะ
ส่วนที่หน่วยเลือกตั้งที่สองเขตที่สี่ครับหมู่ ที่สี่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับหน่วยเลือกตั้งสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุนครพิงค์เชียงใหม่ครับพันตำรวจเอกเทิดศักดิ์วุฒิเทิดสกุลนะครับประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำอบต.ดอนแก้วพร้อมกับคณะก็ไปลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขซึ่งในบริเวณหน่วยเลือกตั้งนะฮะก็มีการจัดจุดคัดกรองด้วยการตรวจวัดอุณหภูมินะครับจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็เน้นย้ำให้ผู้ที่มาเลือกตั้งแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะที่เข้าไปเลือกตั้งด้วยนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับซึ่งประชาชนก็ทยอยเดินทางมาเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่มีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมด แปดสิบเก้า แห่งนะฮะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หน่วยเลือกตั้งครับมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกนะฮะทั้งหมด สองร้อยสิบสอง คนครับสมาชิกสภาอีก สองพันสามร้อยยี่สิบสอง คนนะฮะ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ สี่แสน กว่าคนครับซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีผู้มาลงคะแนนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้มีสิทธิ์ครับ ครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะเปิดหีบมาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วนะฮะบรรยากาศโดยภาพรวมก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับโดยที่มีการจัดจุดตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็จุดแอลกอฮอล์เนี่ยไว้คอยบริการประชาชนที่ด้านหน้าด้วยนะครับโดยที่ภายในหน่วยเนี่ยนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยส่งบัตรนะครับแล้วก็เซ็นตาประทับให้เรียบร้อยบัตรเลือกตั้งรอบนี้มีสองใบนะครับใบสีแดงและสีน้ำเงินสีแดงคือการเลือกตั้งนายกสีน้ำเงินคือการเลือกตั้งสภานะครับซึ่งใครก็ตามที่วันนี้มีสิทธิ์ลงคะแนนอย่าลืมมาลงคะแนนกันนะครับก็เปิดให้ลงคะแนนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็หากใครพบเห็นผู้ที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยก็สามารถแจ้งได้ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตลอดเวลาด้วยนะครับธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณธีรพงศ์นะคะก็ได้เห็นบรรยากาศนะพี่หนอมตั้งแต่ช่วงเช้าเลยปิดเปิดหีบมาตอนนี้เก้าโมงกว่าๆก็มีประชาชนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ อืม